เอาจริงออมบลูเบอรี่ช็อกแฟนนอกใจไม่ confirm งานวิวาห์แล้วฝากถึงผู้หญิง อย่าข้ามเส้นกันฝากถึงผู้หญิงด้วย ฟังเพลงขอดีๆ อย่าวิ่งราวบ่อยๆ เอาจริงออมบลูเบอรี่ช็อกจับได้แฟนนอกใจไม่ confirm งานแต่งที่จัดเตรียมไว้แล้ว นักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังออมบลูเบอรี่เกิร์ลกรุ๊ปเพลงดังหลังโทนี่แฟนหนุ่มต่างชาติคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อกลางปี 63 เตรียมจะแต่งงานล่าสุดจับได้ว่าแฟนหนุ่มต่างชาติมีกิ๊กจนยกเลิกงานแต่งล่าสุดมีการปรับความเข้าใจกัน ล่าสุดนักร้องสาวโพสต์คลิปให้สัมภาษณ์ปมจับได้ว่าแฟนตัวเองนอกใจพร้อมข้อความว่าก็ตามนั้นเลยนะคะออมเป็นคนเอาจริงและชัดเจนและไม่ใช่คนที่ไม่ได้ให้โอกาสคนและฝากถึงผู้หญิงด้วยฟังเพลงขอดีๆอย่าวิ่งราวบ่อยนะคะขอบคุณมากๆเรื่องทุกเรื่องไม่ใช่ความผิดชะนีฝ่ายเดียวอันนี้รู้ค่ะและการจัดการทางฝ่ายผู้ชายของเราแล้วอย่าข้ามเส้นกันเนาะชัดเจนนะคะ โดยคลิปนะครับเจ้าตัวเปิดใจกับ อรุณอมรินทร์ทีวีนะครับยอมรับว่า ปัญหาคือมีผู้หญิงมาเกาะแกะก็ช็อกเพราะเราไม่เคยมีปัญหาคบกันมา3ปีมั่นกันแล้วกลับมาจากฝรั่งเศสก็ไม่มีปัญหาเรื่องผู้หญิงเลยโทนี่เป็นคนที่มีปัญหาเขาจะเคลียร์อย่างชัดเจนก็เคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นเคลียร์3สายเลยก็ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน ออมก็เลยนะครับบอกว่าอันนี้ถือเป็นความผิดถามว่าเป็นการนอกใจไหมก็ถือเป็นการนอกใจในขั้นหนึ่งโทนี่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ผู้หญิงเขาไปไกลแล้วแสดงอาการมาแบบนี้มันไม่ให้เกียรติทั้งคู่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกก็จะจบนะไม่ต้องจดทะเบียนสมรสแล้วและยังไม่ confirm งานแต่งงานมี2อย่างปรับปรุงเพื่อให้ขอกลับมากับ รักษาเขาเอาไว้ถ้าเขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาเห็นความสำคัญของการเคารพครอบครัวมากพอก็จะยินดีมีงานแต่งด้วยนะครับเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องราวของนักร้องสาวนะครับที่มีเรื่องนะครับกับแฟนหนุ่มที่ว่ามีการนอกใจนะครับก็คุณออมก็ได้ออกมาเปิดใจในครั้งนี้นะครับเรื่องของมีผู้หญิงที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ